สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ SALATUNZ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Medal of Honor Warfighter นะครับ part นี้ก็ part ที่เจ็ดแล้วนะครับ part นี้ก็ มันก็จะให้ขับรถ อัปโหลดข้อมูลนะครับ ไปได้ อืม อืม โค้ง เอียด อืม เอียด เอียด โค้ง อืม ไปลงไป ลงไป ความจริง part นี้ผมก็เล่นมาก่อนแล้วนะครับ ก่อนคือ ก่อนที่มาเล่นตอนนี้ ก็เล่นมาก่อนแล้ว โอ้ชนเลย โอ้ไอเหี้ย เข้าไป อ่ามันบอกไปทางโน้นทางซ้าย โอ้ my god อะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นอะไรเลย ไอ้บ้าเอ้ย
He's gonna try to block us in. Dusty, talk to us. You can't outrun this guy. Here he comes.
ตรงไปตรงไป
Dusty, where are you?
อืม
I need a street name, brother. Quick!
ด่านนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ยิงนะครับ ให้ขับรถหนีอย่างเดียว
Dusty, you're in. Uplink live.
เอาละเริ่มอัพโหลด อัพโหลดอะไรไม่รู้ครับ
Behind you. Don't let him in front of you.
อื ม ไปไปไป อันนี้ก็ตามอยู่ได้อุ้ยสองคันข้างหน้าเราหลบได้ ไป มันตามอย่างนี้ อ่า พังไปคันละ มันตามอย่างนี้สงสัย เราเป็นหนี้มันหรือเปล่า ว่าไป ไม่ใช่แล้วคนละเรื่อง โอ้มึนเลยมึนเลยชนทีนึงมึนเลยนะครับ เอา เอาอีกแล้ว รีบๆไป ถ้าหยุดนานไม่ได้ครับหยุดรถนานไม่ได้โดนมันจับ
Two assholes are trying to
โดนจับเลย
help, Dusty.
โอ้โห ไม่ยุติธรรมอ่ะ อ่า เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะครับ ผิดพลาดไปนิดเดียว
Close. What?
ชนเยอะเกินไป เนี่ยมันเบียดเราอ่ะ
Come on, get out of here. Nice work. Nailed it.
ไอ้แม่เย็ดเอ้ย เมื่อกี้ผิดพลาดไปนิดเดียว มันอยู่ข้างหน้าสองคันเลย
He's moving in.
อืมนั่นแหละกูโอ้โห โอ้โห โอ้ย ถอยหลัง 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 ไม่ให้จับได้หรอก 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 อืม มา กูไปส กูไปแสดงหนังมานะเว้ย หนังอะไรรู้ไหมมึงรู้ไหม
Get you get off there.
The Fast เจ็ดนะเว้ย
Rush hours are gone.
อื
Eyes open for a path.
ม นี่ไม่ใช่ละ
Banker has this much security?
เดี๋ยวก็พ้นละ อืม
Nice driving. Looks like they're gone.
โอ้โห ดิฟ รถเกมเนี่ย ขับง่ายยิ่งกว่าเกมรถแข่งอีกนะครับเนี่ย ขับง่ายมาก ขับสนุกดี อืม ตอนนี้เราต่อไปนี้เราก็จะหลบมันนะครับ ค่อยๆหนีออกไป
Hang on.
อืม
What are they doing? Don't move.
ตอนนี้มันกำลังตะเวนหาเราอยู่นะครับ อุ้ยเต็มเลย เนี่ยครับ เราต้องไปอยู่จุดสีฟ้านี่นะครับ เพื่อมันจะไม่เห็น อ่า เราจะมาทำการหนีกันนะครับ การหนีไอ้พวกนี้ นี่นะครับ นี่ตรงนี้จุดแรกเลย อืม อ่า มันไปเราก็ไป อ่า หลบตรงนี้ก่อน หลบตรงนี้ก่อน อืม หลบตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้ามาตรงนี้
We're good. We're good. They don't see us.
ผมรู้หมดแหละ เพราะผมเล่นมาแล้ว <laughs> อ่า
Wait for him to pass.
ใกล้จะถึงเวลาละ ไปได้ ไปได้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ
Spot.
What the fuck เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เห็นได้ไง ต้องหนีมันให้พ้นนะครับ ถ้าไม่พ้นนี่โดนจับนี่ยุ่งเลย Mission fail เลยนะครับ ต้องหนีให้พ้น ไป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 เฮ้ยไม่น่าเลยกู
Nice try.
โดนจับเลย อืม นี่ก็เล่นแล้วนะเนี่ยทำไม ผิดพลาด ยังต้องหลบมันให้ดีก่อนนะครับ เมื่อกี้ลืมดูไป นี่ไม่น่าพลาดเลย เล่นให้คนดูนะเว้ย
Hold here.
เดี๋ยวรออีกคันมาก่อน
Dusty, what's up? All right, let's move.
รอ
Easy.
มันบอกให้ไปแต่ว่ารถมันยังมาอยู่ไปได้ What the fuck เอาอีกแล้ว เอออย่าบอกว่าพลาด ไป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  กูไม่ให้มึงจับได้หรอกกูไม่ให้มึงจับได้หรอกโว้ย ไป โดนเลย พลาดอีกละพลาดอีกละ อืม ไปเลยนะครับ ตรงนี้มันยังทันอยู่แต่แต่ไปข้างหน้านี่ต้องระวังมากเลยล่ะ ต้องระวังละ อืมไม่น่าเลยไม่น่าเลย อ่าดื่มน้ำชื่นใจจุกเบย อ่าไปได้ละ ค่อยๆไปนะครับ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน อะไรวะเนี่ย อะไรล่ะรู้ได้ไง รู้ได้ไงวะ ไม่รู้เลย รู้ไหมเนี่ย จะรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้เถอะขอให้ไม่รู้ อ่าผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว
Back on the road.
เฮ้ย
Now buff right out. Keep going.
เกือบไปนะครับเนี่ย เกือบพลาด
Lost the connection. Get back on Sheikh Zayed. Traffic's getting
อ่า ดิฟซะหน่อย
Dusty, we're going back on the freeway.